อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ก็เป็น Minecraft Mod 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 อะไรวะ My Hack อะไรนี่แหละ โอเค เรามาเริ่มเลย ขอเวลาปรับแป๊บหนึ่งโอเค แล้วก็ให้อะไรมาไม่รู้ อันนี้ก็เปลี่ยนไปด้วย ชัดเลย เล่นไม่เป็น มันคือยังไงวะ ก็ถ้าใครอยากช่วยผมเล่นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ชื่อเป็นสีแดงนะ อุ๊ยอุ๊ย ยังเล่นยากอ่ะ อือหือ ชัดเลย วิ่งเดียวครับ หน้าที่ของเราคือวิ่ง ใครวะ อุ๊ย อื้อหือ ไม่ตายแม่งโคตรมหัศจรรย์ ชิบหาย เอ้า อยู่ๆก็ตาย โอ้ ใครเขาลงมาอีกวะ สลับ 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 <coughs> โอเคครับ เราก็มาหาทางขึ้นกัน รู้สึกว่า อ๋อ อันนี้ไม่ทำร้ายเราใช่ไหม ขอเนื้อนะ เอ้ย ไม่ใช่เนื้อ เวลาขนแกะ เอ้า ตีเราวะ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว มีอะไรขึ้นไอ้หนู โอเค สามอัน
อุ้ยแตกแล้วมั้ง เอาคืนไม่ดีมั้งเนี่ย ไม่ได้รักษาเลย
อันนี้เห็น
แตกแน่ๆความขนาดเนี้ย ไม่จับเนี่ยยังเดินข้ามไปเฉยอยู่นะ
โอเค อันนี้ก็ขุดแร่ไปอะไรไปก่อน โอ้ย <coughs> นี่แมปดูไงอ่ะ มันใช้ฐานเปล่าวะ เดี๋ยวมีอะไร เดินสวอตดาบ โอเคโชว์เวล อันนี้สินะ โอเคเข้าใจละ เก็ต มีทางขึ้นอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวขุดหินกัน โอเคมันก็จะมืดละ ไม้ไม่มี โอเค เอา ที่เห็นไก่ตัวหนึ่ง ที่ทำอะไรที่ทำอะไรกูที่ทำอะไรกู แซ่ด โอ้ย
อย่าพูดสิ
เพลงมาละ เพลงเพลงเงียบไปเลยไป ฟังหน่อยก็ได้ ถึงกันไม่เสียน้ำใจ โอเคสร้างบ้านมาตรงนี้แหละครับ นี่แหละ สร้างบ้านแนวผม จะขุดทำไมเยอะๆวะ โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
เมียเยอะ เมียเยอะ ยาย่า บอกว่าเมียเยอะบอกยาย่า เมียเยอะ ยา
อ่า เดี๋ยวประดับหน้าบ้านใหม่
เหงื่อออกเยอะ เหนื่อยทีวีก็ได้
โอเคคืนนี้เราก็อยู่กันแค่นี้ไปก่อน อืมชัดเลย อืม ชัดเลย ต้นไม้ต้นนึงนะ อย่าเพิ่งไล่นะ เอาเริ่มมันเด้งขึ้นเองได้ด้วยเหรอครับ เนี่ยเฟี้ยวไหม เข็มทิศทุบ นี่กดถ่ายยังวะ โอเค กดถ่ายแล้ว โอเค มาต่อเลย อยู่ๆก็แหลก อยู่ก็แหลก อยู่ๆก็เกิดอาการแหลก
เยอะเยอะเยอะ เจ๊กล้วยผมทุเรียนว้าวเหรอ หน่วยนึง
ได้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 ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ พี่ พี่ พี่ใจเย็นพี่
บัวหยุด บัวล็อกตั้งนานมันเพราะว่าเราแปลว่า
ครับ ตรงนี้ปะ โอเค เอ่อ ตัวครับ ไม่เล่นมาครับนานแล้วว่าเลย ลืมจริงๆ
เออ มันไส้
อื้อหือ เสียง คือคืนนี้จะนอนได้ไหม คุณว่า คุณว่านอนได้ไหม ปิดมันทำไมอันเดียวเฮ้ย อ๋อ ลากไม่ได้เหรอ อืม ยังไม่กลางคืน ทำประตูก่อน ประตู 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 วูดเดิล มันจะทนให้ไหม อุ้ย โอเค โอเซ็กโอเค มีอะไรจะนอนวะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ทำบ้านกันเลย เสียงมาจากข้างล่างข้างบนวะ โอ้
วันนี้วันตายด้วยโลไม่ใช่พรุ่งนี้วันตายวันนี้
อืม อ้าวชิบหายละอัดเป็นกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เอ่อ นี่อะไรวะ เอ๊ะ ลืมทำท็อต หนังครึ่งว่ะ เสียงดังไปเปล่าวะเฮ้ย <coughs> อ่า โอเค อร่อยเลยทีนี้ โอเคเราทำตรงนี้เป็นห้อง อันนี้ดีกว่า เรียกห้องอะไรวะ ปลูกผักสวนครัว เฮ้ย รู้เรื่องเอามันแค่นี้ ไม่ทำห้องยังไงวะ โอเค ตรงนี้ทำเป็นภูเขาสวนครัว เดี๋ยวขึ้นไปครับ นอนกันดีกว่า คงไม่ตื่นไปข้างบนนะ โอเค แล้วเราเช้าแล้ว คืออากาศยามเช้า ทำไมมันตัดกันเองอ่ะ เดี๋ยวแหลก แหลก โอเค ตัดที่นี่ปุ๊บแม่งหายแหลกเลย โอเค เอ้า ลืมครับ <coughs> อันนี้รู้สึกจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสองจุดสาม เวอร์ชันนะครับ ไม่รู้มันมีใหม่กว่านี้หรือเปล่า ก็ผมที่เว็บที่ผมโหลดมี อะไรวะ โอเค ทะลุ ชัดเลย อ้าวหินหมดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไร เออ ข้องใจเนี่ย อันนี้คืออะไร มันคือ โอเค เอาเป็นว่าห้องนี้เราจะอุด อ๋อ มีหลาย หลายอัน โอเค เริ่มเข้าใจนิดหน่อย โอเค ขุดลึกกว่านี้อีก <coughs> แกะที่ไหนมันร้องวะ แบบไม่ดูหน่อยวะไม่โคตรงงตัวนี้วะ Z C V เฮ้ย อ๋อมี C ย่อแล้วนี่อะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไรวะ ช่างแม่ง อ้าว มาทะลุแล้วนะ โอเคมีดินพอ ยังทะลุอีกเลยเหรอ อุดอุด <coughs> มันขึ้นหาอะไรเต็มเลย ร้อยห้าเจ็ด ถ้าใครมีเวอร์ชั่นใหม่วันนี้ก็ มาบอกผมด้วยแล้วกันครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆวิธีการเล่นอันนี้ผมยังไม่รู้ ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แม่งรก อืม แถบน้ำเงินมันคือแถบอะไรวะ ใครเขาทับสตรีมมาวะโอ้ น้องเฮ แป๊บแป๊บเดี๋ยวตอบใจเย็นพวก ต้องขออภัยนะครับลืมปิดไอ้นี่ไว้ โอเคทะลุอีกแล้ว ค่อนข้างเป็นนักทะลุเหรอวะ ไม่กดไปคนน้ำมันทะลุอีก โยโย่ใจเย็น โอเค เดี๋ยวทำห้องนี้เสร็จก็ปิดคลิป โอเคครับดินไม่ต้องหาที่ไหน ที่นี่แม่งเยอะ จะทำแล้วหนัง ชัดเลย โอ้ย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปเผาเหล็กก่อนดีกว่า อืม โอเค เจอยาเหล็ก ดีนะ ที่ขุดไปขุดมาเจอละวานเฮ้ย เจอทีนี่รู้เลย อ๋อชิบหายตรงนี้ทำเป็นน้ำเลยเหรอ โอเค ก็ขุด ดิน <coughs> ขุดนี่เหมือนมีซีดเยอะเลยเหอะ อ่ะล่วง โอ้ยโอ้ย โอเคครับ รูปแบบเกมนี้มันก็ ยังเหมือนเดิมอยู่ อ่ะ โอ้ โอเค จุดไฟ ซีดมีกี่อัน ชัดเลย อันเดียว ชัดเลย อืม ชัดเลย นี่แล้ววะ โอเคครับ งั้นก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ผมกับนายใส่กางเกงตัวเดียว ขอลา จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ โอเคครับ บายครับ